สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็ในวันนี้นะคะจะมาปลดล็อกน้องเฟิงหลิงกันนะฮะโอ้ตั้ง4วัน จริงๆเราคาดเดามาแล้วนะคะว่าต้องสักประมาณ3วันนะคำนวณมาแล้ว แต่กลายเป็นว่าดวงไม่ดี4วันซะเลยนะ <laughs> ซื้อชิ้นสุดท้ายนะคะเฟิงหลิง ซื้อถาวรไป ว้าว ดู skill เปิดซะหน่อยปกติกดยืนยันอย่างเดียวไม่เคยดูเลย <laughs> นั่นแหละเยี่ยม <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ได้ skin มา เอา skin ถาวรมาอีกหนึ่งนะ โอ้ยกดผิดนะฮะนี่เอามาคู่กับแฟลชนะฮะ น้องเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า เห็นมาแบบ มาใกล้ๆกันเลยอะแล้วก็เต้นคู่กันด้วยนะฮะ นี่แหละนะ นะต่อไปก็จะต้องย้ายเซิร์ฟไปเป็นเซิร์ฟเวียดนามเพื่อที่จะได้ไปเอาปู่ต้นนะ <laughs> ใช่ฉันจะสะสม skin ถาวรอีกเยอะๆเลย ฉันอยากได้เหรียญ ใช่ เป็นสายฟรีก็อย่างนี้แหละเนาะ ไม่ได้เติมอะเศร้าเนาะ <laughs> จริงๆก็อยากเติมนะ แต่แบบไม่มีตังค์รอมีตังค์ก่อน โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า